ที่ยวนี้ปีละหนระยอง ซึ่ง EP นี้เราจะเหลือที่ checkpoint อีก 4 ที่นะคะไปติดตามกันได้เลย
เดี๋ยวพาไปดูปู นี่ เห็นไหมตัวโคตรใหญ่
กล้ามหักด้วยนะนะ กล้ามเดียว
แสดงว่ามันหิว
มันผ่านการต่อสู้มาอย่างโชกโชน
เออไปแล้ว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  หรือว่ามันใกล้จะตายแล้ว ผัดเซลล์ไง
ไม่ใช่ มันสู้กับตัวอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้วมันสละกล้าม
ใช่เหรอ
ใช่
จับได้ไหม ทำไมจับไม่ได้ ก็จับแบบนี้ไง หมีจับได้ไหม เขาจะจับหมีไข่เขา
มันหันหลัง มันหันหลังชนผนังอยู่มันจะจับได้ไงล่ะ
หมีไข่เขา ไข่เขา
ไม่ได้
จับอย่างนี้ไงอ้าว
อ่าแล้วแต่ โดนหนีบร้องจากขึ้นมาไม่รู้นะ
จับอย่างนี้ อุ้ยตรงนี้ดีนะเนี่ย และตัวนี้ เอ้า ไปแล้ว เอามันมาหากันเหรอ ไม่ใช่มันคนละสายพันธุ์ นี่มันปูอะไรอ่ะ อันนี้มันปูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เดินเรื่อยๆมาตามสะพานในช่วงเย็นเพื่อมาเจอกับพระอาทิตย์ตก ตรงบริเวณหัวแหลมที่มีทั้งโขดหินและก็เนินเขาวิวโคตรจะสวยอ่ะทุกคน
Perfect timing. Glow up, glow up. Can't dim my shine.
Checkpoint ต่อมาหัวแหลมปากคลองแกลง จุดนี้เป็นหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้ บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่านิราศเมืองแกลงของสุนทรภู่ซึ่งจุดนี้แหละก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้ระบุไว้ในนิราศทำให้จุดนี้มีความสำคัญในทางวรรณกรรม แต่เราก็เที่ยวซึมซับบรรยากาศได้ดีเช่นกัน
Shine, snap that frame, I'm feeling divine. Glow up, glow up, it's my time. World's my runway, watch me climb.
ก็ดู ไม่ได้เปิดกันสั่น
เอาเหรอต้องเปิดกันสั่นด้วยเหรอ
อะไรอะ
นี่ไงแหลม ที่เขาใช้คำว่าแหลม
หาดสวนสนจ้าเดินทางมาถึง checkpoint ที่ 6 กันแล้ว เรามาถึงก็ช่วงบ่ายโมงแล้วนะคะทำอะไรไม่ได้ ร้อนมาก จองเปกันก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็เดินเดินไปหาของกินค่ะ ตรงนี้จะเรียกว่าตลาดประมงพื้นบ้านหาดสวนสน ก็จะมีพวกอาหารทะเลแบบสดๆให้เราไปเลือก แล้วก็ให้พ่อค้าแม่ค้าเขาย่างให้นะคะ
เขายังไม่ได้วิดีโอ ต้องแบบมือสั่นๆสักหน่อยให้มันเหมือนสมัยโบราณ นี่หาไว้หนึ่งก้อน บีไม่เข้าใจ feel โพลารอยด์ นี่นะคะวิวตอนเช้า กับคนที่ตื่นเช้า นี่ดูก่อนแค่ขี้ตามาแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งตื่น
<laughs> ในตาของเขาอาจจะมีขี้ตาเหลืออยู่ มีถ่ายให้เขาด้วย
ไปใกล้นกพิราบ กระปก
ดอกเดียวเหรอ ให้หนึ่งดอก
Mirror lights like a city at night.
นี่
Perfect pose, yeah, the angle's just right.
นี่
มันบอกว่า 140 แล้ว
Glossed up lips,
เราขับเร็วเหรอ
catching the glow. Who's that girl?
GPS มันช้า
Oh,
อ๋อ ใช่ใช่เครื่องนี้มันช้า
Filters off, but I'm still shining. No rewind, this is perfect timing. Glow up, glow up, can't dim my shine. Snap that frame, I'm feeling divine. Glow up, glow up.
เราเจอหำต้นไม้ ขอจับหำหน่อย ได้ไหม เปียบ <laughs> ปีเขาจับหำต้นไม้ <laughs>
แล้วไม่มีเส้น
ใช่ไม่มีอะไรบอกเลย
ไม่มีเส้น บอก
จะเห็นว่าที่นี่ไม่มีป้ายบอกทาง เราจะมาให้ 6 ข้อที่ไม่ควรประมาทในการเดินที่นี่ 1. ตะไคร่น้ำลื่นสุดใจ อย่ากระโดดบนโขดหินเป็นเด็ดขาด 2. ไม้ค้ำไม่ต้องเอามา ต้องใช้มือในการปีนป่าย 3. เวลาเดินอย่ามองแค่เท้า มองที่หัวด้วยเดี๋ยวเถาวัลย์เกี่ยวคอ 4. ระวังรองเท้ากินคน เดินเดินไปกินไปหมด เตรียมรองเท้ามาดีๆจ้า อย่าใส่แตะแบบนี้เด้อ 5 กางเกงขายาวแหกขายาก แนะนำใส่สั้นหรือขายาวที่แบบกระชับ สุดท้ายต้นไม้ผุเยอะมาก ระวังเวลาไปเกาะแล้วมันหล่นใส่หัว อันนี้โดนมาแล้ว สุดท้ายชัยตะเถนค่าเข้า2คน90 บาท อย่าลืม ดูแลธรรมชาติกันด้วย เอาขยะขึ้นไปเอาลงมาให้หมด เพื่อเก็บความสวยงามให้รุ่นถัดไปได้ชมกันต่อ ไปจ้า
ไปได้ไหม
ไม่ได้
ใช่เหรอ
ต้องข้ามแล้วก็
อ้าวเหรอ
ไปไงต่อ
มีสัมภาระคนอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่
ก็แสดงว่าเดินข้ามไปเลย พ่อ
ค่อยๆเดินนะเราไม่มีรองเท้าทำวิ่ง น้ำเย็นวะ
พ่อ เย็น <laughs>
น้ำโคตรเย็น
นี่ไง เดี๋ยวต้องถ่ายตรงนี้ก่อน เขาจะแบกหินบีถือ
<laughs> ก็คอร์ส
เขายังไปได้เลย หินใหญ่นะฝั่งเนี้ย
เขาทิ้งข้าวของ เพราะว่า ทางมันยากขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเขาทิ้งข้าวของกันหมดเลย
ถ้าบีบอกไปไม่ได้อะ
มันต้องมุดไป
บีไปก่อน
ไอ้จู้ ระวังลื่นมา
ไปได้
เขาถ่ายให้บีดีกว่ามั้ง
บี เราต้องไปพักตรงนั้นก่อน ฮึบ ออกไปตรงนี้ใช่ไหม แขนของวัน
เหยียบอันนี้ครับ
เคจ้า เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดต่างใจคน มีระวังเถาวัลย์เกี่ยวขา ไปเลย พี่มาเลย <laughs> มือใหม่เดินได้ <laughs> อย่าโดดนะเดี๋ยวขาพลิก เฮ้ย ทำไมเหมือนอะไรดูด
อะไรอ่ะ
เปล่าร้อน เหมือนอะไรดูดขา แล้วตอนลงอ่ะ ไม่อะไรหรอกนึกถึงตอนลง ตอนลงมาก็ต้องกระตื้อกระตื้ออย่างนี้ลงด้วยไง
2 hours later.
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
เอาเลยค่อยๆลงมา เกาะแล้วค่อยๆหย่อนขาลง นั่นแหละก็นั้นแหละ ไปซ้ายเลย ซ้ายซ้ายฝั่งนู้น <laughs> เย่
ตรงนี้คือจุดที่ทุกคนต้องระวังจุดที่อันตรายที่สุดถ้าเกิดว่าใครจะมานะ
เขาบอกว่าไม่จ้ะฉันลงตรงอื่น
<laughs> มันไม่มีที่อื่นให้ลงแล้ว
เขาน่าจะเดินอ้อมมาลงนี่ปะ
มันคือจุดนี้เลยอ่ะที่แบบ ต้องถอดรองเท้าอ่ะคือขึ้นไปต้องถอดวางพักไว้ที่ตรงนี้นะชั้นสองถูกไหม ตรงนี้มันคือชั้นสอง
คนอื่นเขาเอารองเท้าเดินป่ามาจ้า
เออนั่นดิไม่มันมีเด็กใส่แตะด้วยเด็กใส่แตะยังขึ้นได้อ่ะ แต่ก็งงอยู่ว่ามันไปทางไหนกัน ไปตามหารองเท้าครับทุกคน <laughs> โยนรองเท้าทิ้งไปแล้ว ล่าสุด จะเจอที่ไหนล่ะ มันไหลไปตามน้ำมาดิ อ้าว รออยู่นี่เหรอ ข้ามเลย นั่นไง นี่นะครับวิธีการเอาตัวรอด ต้องทิ้งรองเท้า ใครมาน้ำตกที่นี่ไม่เปียกเราให้เลย 1,000 บาท ไป